ตอนนี้คิวที่สิบเจ็ดแล้วค่ะ
พ่อค้าทำไวมากค่ะ ทำไวมาก ขนาดทำไวขนาดนี้ยังไม่ทันลูกค้า วันนี้มีกี่ร้อยโลนะคะ
ประมาณสี่ร้อยกว่าโล
สี่ร้อยกว่าโล อันนี้ใกล้จะหมดหรือยังคะเนี่ย
เลยครึ่งแล้ว
โอ้เลยครึ่งแล้วคุณผู้ชมใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะ แต่ลูกค้าก็แบบรอคิวแบบดูคนละสามถุงสี่ถุงกันเลยนะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้ตักอยู่กันที่คลองถมปากช่องค่ะ มีวันเสาร์นะคุณผู้ชมคลองถมนี้มีวันเสาร์วันเดียวนะคะ ซึ่งรับมาร้านนี้เลย อีปูหอยซิ่งเขย่าหม้อ คือแบบบัตรคงบัตรคิวนะคะ มากินหอยร้านนี้ต้องจับบัตรคิวนะคะ ไม่ใช่ว่ามาปุ๊บสั่งเลยนะคุณผู้ชม ดูดิคิวอลังมากแม่คือคิวแบบฉ่ำรอแบบรอรออยู่นะ <laughs> จับบัตรคิวแล้วก็ไปเดินก่อนก็ได้นะคุณผู้ชม ก็ร้านนี้นะคะเขาจะมีน้ำจิ้มแบบสามรสเลยนะคะ น้ำจิ้มแซ่บแล้วก็หอยสดนะคะพ่อค้าก็ทำไว้ เดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศกันเนาะตอนนี้ลูกค้าก็เยอะเลยประมาณห้าโมงเย็นนะตอนนี้เดี๋ยวไปชมกัน ลูกค้าเยอะคิวแน่นแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมโอ้ยสุดยอดจริงๆค่ะ ร้านอีปูหอยซิ่งเขย่าหม้อนะคะ ร้านนี้ค่ะ ลูกค้าคือเยอะมากๆเลยนะคะตักจะบอกว่า
ปูทั้งหมดเลยเนาะ
ร้านเนี้ยเขาซีฟู้ดน้ำจิ้มอ่ะคือโคตรจะเด็ดเลยนะคะ เดี๋ยวเราตักเดี๋ยวตักพาไปดูน้ำจิ้มแล้วก็เป็นพวกแบบ เป็นพวกแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบดองน้ำปลาพวกปูพวกอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เนี่ย เนี่ยดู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 อยากจะบอกว่าไม่ร้านนี้ก็ขายห้าสิบบาทนะแซลมอนก็ห้าสิบปูก็ห้าสิบกุ้งก็ห้าสิบคืองงมากคุณผู้ชมดูดิขายราคาเนี้ยขายได้ยังไงห้าสิบบาทโอ้โห นี่แล้วก็น้ำจิ้มนะคุณผู้ชม
ค่ะคิวที่สิบสาม
น้ำจิ้มก็จะมีเนี่ยค่ะนี่มีซีฟู้ดมีเนี่ยมีแบบน้ำจิ้มถั่วเนี่ยน่ากินนะคุณผู้ชมนี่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 ตักได้เลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรนะคะ
สี่
เป็นถั่ว
คิวที่สิบ
น้ำจิ้มเนี่ยเขาก็จะเลือกได้สามแบบสามอย่างนะคุณผู้ชมก็เลือกเอาเลยนะคะ แต่อันดับแรกนะคุณผู้ชมรบกวนจับบัตรคิวก่อนนะคะ จับบัตรคิวก่อนแล้วก็ค่อยรอเรียกคิวนะคะ น้ำจิ้มเขาก็จะมีนี่ค่ะ ใครอยากได้น้ำจิ้มเยอะๆก็เอาไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูคุณผู้ชมลีลาพ่อค้าทำนะคะบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยคุณผู้ชมลูกค้า โอ้โหเยอะจริงๆค่ะลูกค้าค่ะ
สี่ไหม
ทำไวมากๆค่ะ หอยก็จะชั่งนะคะ ประมาณแปดขีดนะ ได้แล้วค่ะ เรียบร้อย น้ำนี่จะเป็นน้ำเปล่าใช่ไหมคะ น้ำเปล่าค่ะ ทำไวมากค่ะ โอ้โหคิวคิวคุณผู้ชมดูคิวเลย ทำไม่ทันเลยเป็น หอยแมลงภู่ที่แบบบัตรคิวเยอะมากๆนะคะ แล้วพ่อค้าขนาดพ่อค้าทำไวขนาดนี้นะคุณผู้ชมก็ยังแบบ ดูดิโอ้โห สุดๆอื้อหือ
ก่อนจ้า ทานเลยครับคุณพี่ก่อนได้เลยนะจ๊ะ ห้าสิบบาททุกจานเลยครับคุณพี่ก่อนจ้า
พ่อค้าทำไวมากค่ะ ทำไวมาก ขนาดทำไวขนาดนี้ยังไม่ทันลูกค้า วันนี้มีกี่ร้อยโลนะคะ
ประมาณสี่ร้อยกว่าโล
สี่ร้อยกว่าโล อันนี้ใกล้จะหมดหรือยังคะเนี่ย
เลยครึ่งแล้ว
โอ้เลยครึ่งแล้วคุณผู้ชมใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะ แต่ลูกค้าก็แบบรอคิวแบบดูคนละสามถุงสี่ถุงกันเลยนะคุณผู้ชมถุงก็ถุงราคาถุงละสี่สิบบาทนะคะ ถุงหนึ่งก็ประมาณกี่กี่ขีดนะคะพี่ แปดขีดเกือบโลเลยคุณผู้ชมได้เยอะเด้อสี่สิบบาทเนี่ยค่ะนี่ ใส่น้ำค่ะ ทำไวมากๆค่ะ คลองถมปากช่องนี่เขาก็จะมีแค่วันเสาร์นะคะ วันเดียวเนาะ ร้านนี้ก็จะเปิดตั้งแต่บ่ายสามโมงนะคะ จนถึงประมาณ หกโมงถึงหนึ่งทุ่มโดยประมาณนะคะ แต่ส่วนมากจะหมดก่อนเนาะ น้ำที่ใส่ก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะ นี่ ร้อน หอยวันนี้สี่ร้อยกิโลนะคะ
ก่อนได้เลยได้ได้เลยครับคุณพี่ ก่อนนะเลยพี่ก่อนนะเลยนะจ๊ะ ก่อนจ้า ก่อนนะเลยครับพี่ได้หลังนะเลยนะจ๊ะ
ขายดีมากค่ะ โอเค
ที่ยี่สิบค่ะ
มีมีปวดแขนบ้างไหมพี่ <laughs> มีปวดแขน <laughs> ชินแล้วนะคะโอ้โหสุดยอดจริงๆ <laughs> ลูกค้าก็รอแบบคิวยาวมากค่ะ เรื่อยๆนะคะเรื่อยๆค่ะ สี่ร้อยโลค่ะวันนี้
ตัวไม่มา
หอยเทเรื่อยๆค่ะ
แล้วก่อนนะเลยพี่ก่อนจ้า แล้วก่อนนะเลยพี่ก่อนนะเลยนะจ๊ะ ไอ้ตัวร้อนนะครับพี่ก่อนจ้าจานห้าสิบบาทนะครับผม แล้วก็ทานเลยนะครับพี่ก่อนจ้า เด็กในสังกัด แล้วก่อนนะเลยพี่ก่อนค่ะ คิวที่ยี่สิบสอง
สุดยอดจริงๆค่ะทำไม่ทันจริงๆค่ะ นี่สี่หม้อนะคุณผู้ชมคนเดียวนะสี่หม้อ
ไปเลยไปเลย แล้วมันแม่ลุงไปเอาตั้งแต่แรก ลุงลุงบอกว่าเอาเร็วๆ ไม่มีแยกถุงเนาะ น้ำจิ้มถั่วเลยค่ะ ก่อนนะเลยพี่ก่อนจ้า
อ่า เปลี่ยนน้ำกันเรื่อยๆนะคุณผู้ชม น้ำไว้ล้างหอยเนาะ
เลยครับพี่ก่อนจ้า แล้วก่อนนะเลยพี่ก่อนครับผม ก่อนนะครับพี่ก่อนได้เลยนะจ๊ะ ห้าสิบบาททุกจานเลยครับพี่ก่อนจ้า แล้วก่อนครับแล้วก่อนครับ ก่อนนะเลยพี่ทุกคนจ้า นี่ตัวพร้อมไหมครับพี่ทุกคนนะเลยนะจ๊ะ
ขอซีฟู้ดด้วยค่ะ
ห้าสิบบาททุกจานเลยครับพี่ทุกคนจ้า ทานแล้วพร้อมทานเลยครับพี่ด้วยนะครับ แล้วก่อนนะเลยพี่ทุกคนนะเลยนะจ๊ะ แล้วก่อนนะเลยพี่ทุกคนจ้าวันนี้ตัวพร้อมนะครับผม
อยู่ที่ยี่สิบสี่
แล้วก่อนนะเลยพี่ทุกคนจ้า
สามรสหนึ่งชุดเนาะ
แล้วก่อนนะเลยพี่ทุกคนนะเลยนะจ๊ะนะนะนะเลยครับพี่ แล้วก่อนนะเลยพี่ทุกคนจ้า
ไปคิวได้ไหมคะ
ก่อนนะจ๊ะจะห้าสิบบาท
ไปคิวได้นะรอตรงนั้นเลยนะพี่นะเดี๋ยวหนูเรียกตามคิวจ้า ขอบคุณมากค่ะ ที่ยี่สิบห้าค่ะ
แล้วก่อนนะเลยพี่ทุกคนจ้า
ที่อะไรบ้าง ได้
แล้วก่อนนะเลยพี่ทุกคนจ้า
อยู่ที่ยี่สิบหก ได้ค่ะ
แล้วก่อนนะเลยพี่ทุกคนนะเลยนะจ๊ะ วันนี้ตัวพ่อแม่เขาพี่ทุกคนจ้า แล้วพร้อมทานเลยครับพี่เลิศครับ แล้วก่อนนะเลยพี่ทุกคนนะเลยจ้า แล้วก่อนนะเลยพี่ทุกคนจ้า
ต้องเพิ่มเตาแล้ว
วันนี้ตัวพ่อแม่เขาพี่ครับ
อ่ะพี่ฟูต้องเพิ่มเตา
เพิ่มเตาไม่ได้
เพิ่มเพิ่มมาแล้วรอบนึง
ไม่ทัน
เหรอ แล้วทันไหมล่ะ
แล้ว
มันทันแต่มันเทไม่ทัน มันก็ปูออกงี้หมดเลยใช่ไหม ฮะ เนี่ยมันจะปูออกปาก
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
จำบัตร
ตัวหนึ่งเนาะ
ขายดีจริงๆคุณผู้ชม
ก่อนนะเลยพี่ก่อนจ้า แล้วก่อนนะเลยพี่ก่อนนะเลยจ้า
นี่ขนาดทำทำไม่หยุดนะคะ ตั้งแต่บ่ายสองโมงนะคุณผู้ชม ยังไม่ทันลูกค้าค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ ไม่เคยเห็นร้านไหนนะคะ ขนาดนี้เลยคุณผู้ชม
คิวที่ยี่สิบเก้าค่ะ ดูบัตรคิวออกไว้ให้หน่อยนึง ใช่ค่ะเรียบร้อย
แล้วก่อนนะเลยพี่ก่อนจ้า
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก่อนนะเลยพี่นะทำนะเลยนะจ๊ะ มีตัวน้อยแม่เขามีทุกคนจ้า
สำหรับใครนะคะที่อยากมาอุดหนุนร้านปูหอยซิ่งเขย่าหม้อนะคะ ก็มากันได้นะคะ ทุกวันเสาร์ค่ะคลองถมปากช่องนะคะ บ่ายสามโมงนะคะ จนถึงประมาณหกโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปทุกคลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ